สร้างเม็ดอาร์คสร้างขอบขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่นะเกิดการห่างของตรงนี้นิดนึงนะครับตอนนี้พอดีแล้วนะครับเรารู้เลยว่าไฟเบอร์มันบิดนะครับเราเลยดึงมันให้มันตรงนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับได้องศาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตของวันที่ 12 นะครับพอดีร้านเราหยุด 1 วันแล้วเราไม่ได้อัปเดตนะครับผมป่ะตามดูนะว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนี่นะครับเม็ดอาร์คนี่ครับผมสร้างเม็ดอาร์คสร้างขอบขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่นะเห็นไหม อีกอย่างนึงนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า ด้านหลังใช้ไม่ได้นะครับผมแต่ใช้ตำแหน่งยึดเดิมได้นะครับเลยสร้างแชสซีขึ้นมาใหม่นี่นะครับผมนี่ หนาของเดิมเลยนะ ของเดิมหนาประมาณ1 มิลครึ่งนี่ครับ สร้างขึ้นมาใหม่เป็น3 มิลนี่นะครับผมนี่มีดำในแล้วพอดีว่าวันนี้ติดภารกิจ1อย่างนะครับผม เรื่องของเรื่องเลยวันนี้ที่แบบทำคันนี้แบบไม่ได้เยอะเพราะวันนี้ติดภารกิจวางเครื่องนะครับนอกเรื่องเลยนะ คือเนี่ยเราติดวางเครื่องรถคันนี้นะครับเป็นรถจี๊ปวางเครื่อง D-Max นะครับเราติดภารกิจวางเครื่อง D-Max นะครับวันนี้เลยอัปเดตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะ วันนี้ก็สร้างเม็ดอาร์คซ้ายขวาขึ้นมานะครับ ดึงพอดีว่า ขอบประตูนะครับผมขอบประตูมันโขกนิดนึงครับตรงนี้นะครับผมนี่นะ เวลาใส่ประตูไปแล้วนะครับเกิดการห่างของตรงนี้นิดนึงนะครับตอนนี้พอดีแล้วนะครับ เราดึงนะครับเนี่ยดูดิดึง เรารู้เลยว่าไฟเบอร์มันบิดนะครับเราเลยดึงมันให้มันตรงนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับได้องศาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับติดภารกิจวางเครื่องนะครับวันนี้เลยอัปเดตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาลุยกันแบบเต็มที่เลยครับพรุ่งนี้นะครับผมทำทุกวันทำทุกวันนะครับวันนี้จริงๆแล้วทำทุกวันเนี่ยกำลังตั้งตัววางเสาเนี่ยแล้วเนี่ยดูเนี่ยดูเจาะรูเรียบร้อยหมดแล้วนี่นะครับเห็นไหม เตรียมที่จะใส่ประตูแท้เลยเห็นไหมเดี๋ยวดูเนี่ยให้ดูเนี่ยเราเจาะรูเดี๋ยวเราต้องเอาเหล็กไปสตาร์ฟเกลียวนะครับผมไปสตาร์ฟเกลียวแล้วก็ทำคานถักรับนะครับส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราเอาออกนะ ตอนเราถัก roll bar เสร็จเราถึงจะเอาออกนะครับผมนะครับเพราะตอนนี้เราตั้งระดับให้มันได้ ให้มันประตูเข้านะครับให้แบบหน้าต่างเข้าเรียบร้อยแบบว่าไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับผมนี่ประตูแท้อยู่นี่นะครับตอนนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเรียบร้อยเป๊ะๆเลยครับผมนะครับก็ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับอันนี้เราก็ดึงแล้วนี่นะครับ พอดึงเสร็จเราก็ดามโครงอีกทีนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันบิดเบี้ยวนะครับผมก็อัปเดตกันทุกวันนะครับทำทุกวันไม่ได้หยุดไปไหนนะครับผม แค่เมื่อวานหยุดพอดีว่าร้านหยุดทุกวันอังคารเมื่อวานเราก็เลยไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับผมวันนี้เราก็พามาดูว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับผมวันนี้เราอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะเราติดภารกิจวางเครื่อง1คันนะครับเดี๋ยวพามาอัปเดตลัมโบด้วยดีกว่าปะอัปเดตลัมโบไป รอบนี้อาจจะแบบว่า ทำดีเลยอ่ะนะครับทำแบบดีๆเลยอ่ะตอนนี้ก็เอาช่วงล่างออกไปหมดแล้วเห็นไหมเอาช่วงล่างออกหมดแล้วเนี่ยเจียอะไรเนี่ยให้เนียนๆเลยคราวนี้เราจะวางระบบช่วงล่างใหม่นะครับช่วงล่างเนี่ยเราจะไม่ใช้ของ Honda Accord แล้วนะครับเราจะเปลี่ยนแล้วเราคิดเลยว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นของพวกสกายไลน์นะครับหน้าหลังเราจะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นี่ครับพาไปดูก่อน ข้างหน้าออกวะ ของหน้าไม่ได้ออกนะครับ ข้างหน้ายังไม่ได้ทำด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำช่วงล่างเป็นของสกายไลน์หรือว่าในสั่งเซอร์ฟิโลนะครับอันนี้นะครับผม เราไม่เอาละของ Honda Accord นะครับเรารู้เลยว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับผม คือรถคันนี้คันลัมโบเนี่ยก็คือเป็นงานแก้ไขนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมคันนี้ก็คือเรารู้ปัญหาแล้วรู้ปัญหามาจากคันลัมโบนะครับเราจะรู้แล้วว่าที่มันขับขี่ไม่ดีหรือว่าขับขี่แบบ ไม่ smooth ไม่อะไรเงี้ยนะครับเราแก้มาจากคันนี้เพื่อให้เป็นคันนี้นะครับผมคันนี้ไม่ต้องแก้แล้วคันนี้ทีเดียวจบนะครับ คันนี้เรารับรองเลยว่าทำครั้งเดียวขับดีแน่นอนเนี่ยคันนี้จบแน่นอนถ้าขับ เอางี้ว่าเราขับ120ขึ้นไปดีกว่าเนาะ120ขึ้นไปดีกว่า แล้วเราก็จะให้ดูไมค์ว่าเนี่ยเราขับประมาณนี้ได้นะก่อนที่เราส่งลูกค้าก่อนที่เราจะทำสีนะ120ต้องขับดีด้วย หนึ่งเลยมันขับดีแน่นอนเพราะอะไรแล้วลูกค้าไม่โหลดนะลูกค้าไม่โหลดไม่มีถุงลมแล้วว่าเรารับประกันเลยว่า120ขึ้นไปเนี่ยสมมุติว่าเราเหยียบ120อาจจะแบบ ซัดๆหน่อย104 105ก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลองดูก่อนที่เราจะทำสีนะครับเราจะเอารถไปลองก่อนไป test ก่อนนะครับเราจะให้ดูความเร็วหน้าปัดเลยนะครับว่าเฮ้ยรถเราพร้อมจะทำสีแล้วนะเราก็จะรื้ออีกรอบหนึ่งรื้ออีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอามาทำสีนะครับเราไม่ใช่ว่าเฮ้ย ทำไปทำสีไปนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวมันจะไม่ละเอียดนะครับกระจกเนี่ยเราอาจจะใส่ทีหลังนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเวลาทำสีมันจะเกิดการถลอกได้นะครับอาจจะใส่ทีหลังนะพวกกระจกนะครับแต่ตอนที่เราลองเนี่ยคงต้องใส่หมวกกันน็อกขับแหละนะครับก็ฝากติดตามผลงานร้านกิจเลสซิ่งด้วยนะครับก็รอดูเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ ปอร์เช่ 911 คันนี้นะครับผมก็ตั้งใจทำสุดๆนะครับผมก็วันนี้อาจจะแบบว่าทำได้ไม่เยอะนะวันนี้อาจจะทำได้น้อยกว่าทุกวันนะครับผมก็แต่ก็ทำอยู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับร้านกิจซิ่งครับรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้ารับสปอนเซอร์นะครับผมใครที่บอกว่าอยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับมาเลยครับผมนะครับรับรีวิวสินค้าเราจะรับรีวิวทุกขั้นตอน ทุกการทำทุกคลิปนะครับผมจะลงคลิปเกือบทุกวันนะจริงๆแล้วทุกวันเลยดีกว่าลงคลิปทุกวันนะครับถ้าไม่ติดวันหยุดไม่ติดอะไรนะครับเรารีวิวทุกวันเราโพสต์ทุกวันนะครับสำหรับว่าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์อะไรสมมุติว่าอยากจะเป็นสปอนเซอร์นี้ผมก็จะพูดให้เลยว่าอันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากเจ้านี้นะครับนี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมประมาณนี้นะครับผมก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับผมก็ อยากดูคลิปเต็มนะครับ ให้เข้าไปดูในช่อง YouTube ผมนะครับ ถ้าอยากดูคลิปย่อยให้เข้าไปดูที่เพจหรือว่า Facebook หรือว่า TikTok ผมนะครับ โอเคครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ KR Thailand นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ น้ำยากำจัดคราบขี้ไคลคราบฝังแน่นนะครับเนี่ยสำหรับรถที่แบบมีคราบเหลืองคราบขี้ไคลหรือว่าเบาะหนังนะครับ ที่แบบว่าเกิดคราบฝังแน่นของขี้ไคลนะครับเนี่ยขวดละ190 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางกดสั่งใน TikTok ได้นะครับผมนะครับ แล้วก็สเปรย์เคลือบพลาสติกและยางนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าไปไหน ด่วนๆครับ อยากจะฉีดยางแป๊บเดียวนะครับ ไม่เลอะมือนะครับ หรือว่าแผงจิ้งหรีดของท่านครับ ตรงใต้ปัดน้ำฝนนะครับ เกิดการซีด เกิดการขาวซีดหมดอายุนะครับ นี่เอาไปพ่นเลยฟื้นฟูพลาสติกและยางนะครับผมอ่ะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ น้ำยาเคลือบเงาแบบเคลือบแก้วสูตรพิเศษทำให้รถเงาฉ่ำดูใหม่ตลอดเวลานะครับ ขวดละ 190 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางป้องกันแสง UV ด้วยครับผมนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนด้วย ทุบปังปังปังมีฟิล์มกันรอยแน่นอน โอเคครับ เงาฉ่ำดูใหม่ตลอดเวลาขวด190 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางกดสั่งใน TikTok ได้เลยครับ สวัสดีครับ